ถามว่ากรรมกับอนัตตาขัดกันหรือไม่ ถ้าอนัตตาไม่มีอะไร ทำไมจึงมีกรรมส่งผล
ไม่ขัดกันนะไอ้คนที่จะทำกรรมเป็นกรรมมันต้องเป็นคนที่ มีความยึดถือว่าตัวตนนะ ถ้าไม่มีความยึดถือว่าตัวตนก็มันยึดถือว่าเราผู้ทำมันก็ไม่มีเจตนาเมื่อไม่มีเจตนามันก็ไม่เป็นกรรม นั่นเรื่องอนัตตานี่ มันเป็นเรื่องหลังสุดท้ายถ้าว่าเป็นผู้ ถึงอนัตตาไม่มีตัวตนจริงๆดับตัวตนได้หมดมันก็เป็นผู้ไม่ทำกรรมนะไม่มีอะไรจะทำกรรมไม่มีตัวผู้ที่จะทำกรรม เช่นเดียวกับพระอรหันต์ไม่มีความยึดถือเป็นตัวตนในสิ่งใดหมด การเคลื่อนไหวการกระทำนั่นก็ไม่มีเจตนาที่จะกระทำไม่มีตัวผู้ที่จะกระทำ มันเป็นกิริยาของนามรูปล้วนๆเขาไม่เรียกว่ากรรมนะเขาไม่เรียกว่ากรรม แต่เมื่อมีเจตนาจึงจะเป็นกรรม ถ้าจะมีเจตนาต้องมีความ จิตนั้นต้องยึดถือว่าตัวตนเป็นผู้กระทำเป็นผู้ต้องการเป็นผู้หวังเป็นผู้จะได้ ถ้าจิตชนิดนั้นเป็นจิตที่มี เจตนาทำไปทำข้าวมันก็เป็นกรรม ตลอดเวลาที่ยังมีอัตตามันก็เป็นกรรมเรื่อยไป ถ้ามันหมดอัตตาโดยสิ้นเชิงก็ไม่มีการกระทำกรรม มีแต่การกระทำที่เป็นกิริยา มันไม่ขัดกันมันอยู่กันคนละทีถ้ายังมีอัตตาอยู่ก็ยังมีกรรมถ้ามันเป็นอนัตตาแล้วมันก็ไม่เป็นกรรม ถ้าถึงอนัตตาสุญญตาถึงที่สุดแล้วการกระทำนั้นจะไม่เป็นกรรม ถ้าจิตนั่นไม่มีเจตนาเพราะมันไม่มีตัวตนที่จะเป็นผู้เจตนา อ้าวปัญหาอะไรอีก